เพชรพารวยสวัสดีพี่น้องปองป่ายสู่ผู้สุขคนครับผม มาตามแนวทางลาวพัฒนาของปู่โคราช วันศุกร์ที่สิบเอ็ด กรกฎาคมสองห้าหกแปด มาเบิ่งผลลาวพัฒนามือวัน พุธกันพี่น้อง ลาวพัฒนามือวันพุธมันออก เลขบนก็คือสองสามสี่เนาะพี่น้องเลขล่างก็คือ หกสองแหละพี่น้องนี่ เลขยังมาออกงามคักแต่ออกสองสามสี่แล้วว่าสัน เลขล่างหกสองเด้อพี่น้องเด้อนี่ ของปู่โคราชจับคู่ว่าเขาพี่น้องแต่ว่าเลขวิ่งมาบนล่าง ถ้าเขาวิ่งถ้าเขาหลุดนี่มาบนล่างเลยพี่น้องเนี่ย เลขล่างออกหกสองเลขบนออกสามสี่นี่เห็นว่า แต่ว่าปูจับคู่ว่าเขา แต่ว่าเลขวิ่งนี่สองกับสามนี่มาบนล่างเลย เอามาตามกันต่อพี่น้องมือแรกเนี่ย ลาว กู วิ่งลูดบนล่าง เก้า เก้ากับสาม ผู้เน้นที่สาม เก้า เก้าเจ็ด สี่เจ็ด ห้าเจ็ด เก้าแปด โอ้เก้าเก้าแปดนี่บ่มาโดดนะเด้อพี่น้องได้อระวังเด้อ บ่เห็นมาโดดแล้ว สี่แปด ห้าแปด เก้าสาม เก้าสามว่าได้จับยากผู้จับให้เรียบร้อย เอาสี่สามก็มีมาอีก ออกสามสี่แล้วยังมีสี่สามอีก ห้าสาม เก้าคู่บนล่างไปกลับ ส่วนตัวเน้นได้พี่น้องได้เน้นติดสาม สี่สามนี่ถ้าพี่น้องว่ามาเข้ากับตัดได้มันจะลดต้นทุนไปอีก ถ้าบ่มักเด้อ เพราะว่ามันออกกันสามสี่ไปได้มือวันพุธ บ่มักเข้ากับตัดได้ มาพี่น้องเขาแคปหน้าจอครับผม เดี๋ยวขีดทวนลาวพัฒนาปู่โคราชวันศุกร์ที่สิบเอ็ดนี่มือแรกนี่สองทุ่มครึ่ง วิ่งเก้ากับสามเน้นสามล่องเก้า เก้าเจ็ดสี่เจ็ด ห้าเจ็ดเก้าแปดสี่แปดห้าแปด เก้าสามสี่สาม ห้าสาม เด่นที่เก้าสามสี่สามห้าสาม เก้าคู่บนล่างไปกลับเด้อพี่น้องเอ้ย แคปหน้าจอเอา มักชอบจะได้ก็เอาไปพิจารณาเบื้องบ่มักเข้ากับผ่าน ไม่ชอบก็ผ่านเด้อพี่น้องตัวเลขเป็นแค่แนวทาง ดูเพื่อความบันเทิงอย่าไปซีเรียสเนาะพี่น้องเนาะเพราะว่าเลขหลายคู่หลายหาง กราบขอบพระคุณปู่โคราชหลายๆที่แบ่งปันแนวทางลาวพัฒนาเอาโชคหมานเฮงๆปังๆกันมื้อแรกนี่ เอาฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม สวัสดีครับผม